เมื่อกี้มองเอ็นไม่เห็น
ครับตอนนี้กำลังดึงมาอยู่ครับ ตัว10 ขีดหรือเปล่าครับ ตัวละโลครับตัวละ10 ขีด ดูเสียงรอไว้ก่อนครับสู้เสียงก่อน คนตากก็รอครับที่ตากก็เป็น10 โลแล้วครับ ดูคันก่อนครับดูคันก่อน
สวิงเขารอไป10 โลแล้ว
บ่อไหนไม่รู้ครับลืมถามเจ้าของบ่อ <laughs> ที่แน่ๆติดต่อพยองครับ คาราโอเกะ
เดี๋ยวคือกินนะพูดเสียงดังบอก
โอ้ครับดูเสียงครับดูเสียง ฟังเสียงก่อนฟังเสียงหน่อย หมุนหนีได้ฟังเสียง มาแล้วครับมาแล้ว
เมื่อยแล้วครับ สวิงเมื่อยแล้ว โคตรสวิงเลย มา
คันโกงแล้วครับคันโกงแล้วครับ ตัวนี้ไม่ต่ำกว่า3 โลครับ กินทั้งขี้แล้วครับ
ไปเลย
นี่เดี๋ยวหย่อนไว้เลย
ไปเบา
เอาไว้ข้างล่างอีกข้างล่างอีกตามๆอีกตามๆอีกเดี๋ยวค่อยยกตามๆก่อน
ไม่ผมครับ
ไลฟ์สดเหรอ
ไหนสดครับโอ้โหหัวมาแล้วครับหัวมาแล้ว ขายน้ำแล้วขายน้ำแล้ว ได้แล้วครับ โอ้โหปลาช่อนครับ ช่อนอเมซอนครับ
เจฟฟี่ ปลาเขาเรารอเก็บชั้นได้